แล้วถ้าเราเกิดขาดวิตามินดีหรือมีระดับวิตามินดีที่ต่ำส่งผลอย่างไรต่อร่างกายของเราบ้าง หนึ่ง วิตามินดีกับระบบกระดูกและข้อ หากเราขาดวิตามินดีนะคะอาจส่งผลให้มวลกระดูกของเราเนี่ยลดลงจนเกิดโรคกระดูกบางหรือกระดูกพรุนได้ในที่สุด สอง วิตามินดีกับโรคหัวใจและหลอดเลือด มีงานวิจัยพบว่าคนที่มีระดับวิตามินดีต่ำกว่า สิบห้า นาโนกรัมต่อมิลลิลิตร มีความเสี่ยงต่อการเสียชีวิตจากหัวใจล้มเหลวถึง สองจุดแปดสี่ เท่า และภาวะหัวใจหยุดเต้นเฉียบพลันเป็น ห้า เท่า เมื่อเทียบกับคนที่มีระดับวิตามินดีที่สูงค่ะ สาม วิตามินดีกับโรคเบาหวาน คนที่ขาดวิตามินดีนะคะ มีความเสี่ยงเป็นโรคเบาหวานชนิดที่สอง สี่ วิตามินดีกับโรคมะเร็ง มีงานวิจัยและตีพิมพ์เกี่ยวกับวิตามินดี พบว่าสามารถช่วยต้านโรคมะเร็งชนิดต่างๆได้ อาทิเช่นมะเร็งลำไส้ใหญ่ มะเร็งเต้านม มะเร็งต่อมลูกหมากเป็นต้นค่ะ ห้า วิตามินดีกับโรคทางระบบประสาท โรคจิตเภท เช่นโรคซึมเศร้า โรคอัลไซเมอร์ และโรคที่เกี่ยวข้องกับความจำค่ะ